หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเล่น ID คนอื่นเนาะ ก็ มีมาเพียบเลยนะครับพี่ครับเล่น ID ผมให้หน่อยครับผมอยากเห็น ID ผมออกคลิป คือแบบเนี้ยเยอะนะครับส่งมาในเมลผมเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ในเมนก็มีนะครับในเมนก็มีซึ่งผมอยากจะบอกว่า ก็ขออนุญาตจำกัดนะครับที่จะรับเดี๋ยวถ้าผมอยากจะรับเล่น ID ใครเดี๋ยวผม รับเองนะครับผมซึ่งก็หวังว่าคงจะไม่มีการน้อยใจกันเกิดขึ้นนะครับผม แล้วผมก็จะมีข้อจำกัดก็คือใครที่จะส่ง ID มาให้ผมเล่นเนี่ยผมจะให้แบบว่าเดี๋ยวมันต้องมีเงื่อนไขก็คือ อย่างยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะแบบเฮ้ยถ้าอยากให้ผมเล่น ID คุณเนี่ยคุณก็ต้องถ่ายคลิป เต้นเต่างอยมาให้ผมดูนะครับผมพร้อมเพลงประกอบ ประมาณนี้นี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับซึ่งตามนี้นะ และที่สำคัญเลยก็คือเต้นเต่างอยไม่พอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ในคลิปด้วยนะครับ ในขณะที่ผมเล่น ID คุณนะครับตามนี้นะ มันต้องมีข้อตกลงกันบ้างนะครับมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับ อ่ะคลิปนี้ผมว่าผมอยากจะมาเล่น MP7 สีทองคนดูนี่ <laughs> เล่น PB มาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับแรกๆไม่ได้ถึงกับช่วง SC2 เพิ่งเปิดใหม่หรอกผมก็เล่นตอนช่วงที่ SC2 อยู่ในแบบยุคกลางๆที่กำลังจะไปอยู่ค่ายกาลีน่านะครับผม ผมเล่นในยุคนั้นแหละนะครับผมเล่น PB มาตั้งนานผมเพิ่งเห็นนะว่ามันมี MP7 สีทองซึ่งผม จำได้ว่าผมสุ่มกล่อง จากกล่องไหนนี่แหละ จากกล่องปืนทองอ่ะนะครับมันก็ได้ MP7 นี้มานะครับผมก็เลยอยากจะมาเล่นทำคลิปขำๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากอาจจะไม่พิเศษไม่ว้าวเหมือนคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมเล่นยศน้อยเนาะแล้วก็เติม ID ยศน้อยแล้วก็ทำภารกิจอย่างหัก <laughs> อ่ะก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะไปยิง MP7 ในตำนานนี่ความเป็นสีทองเนี่ยโอ้ย โอ้โห แม่นขนาดนี้เลยเล่ MP7 กูจะอยู่ยังไง มาถึงนี่หัวแตกนี่คือแบบจบเลยนะครับไม่หล่อเลยผมไม่หล่อเลยตอนนี้เฮ้ยเป็นไงเราวู้ฮู้ โอ้โหแป๊บนึงนะ ไอ้นี่ว่ะ ผมเมื่อกี้ยิงไม่โดนเลย <laughs> ยิงไม่โดนเลย เนี่ยแต่อย่างนี้ได้อยู่นะครับอย่างนี้ได้อยู่ กระสุน45นัดนะครับ ใครแม่น MP7 ไม่ต้องกลัวนะครับใครแม่น MP7 ไม่ต้องกลัว กระสุนแม่งแบบ45นัดอ่ะ นี่เอาเดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลาก่อนคนดูขอเวลาก่อนแป๊บนึง T7 มาวะ เฮ้ยผมจะโดนมีดเหล่านั่นน่ะว่าเดี๋ยวโดนแน่นอนอ่ะอันนี้เตรียมใจไปเลยว่าเดี๋ยวโดนแน่นอนสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ มาเอาดิเราเล่นล้อหลอยอะ MP7 กูล้อตุ๋ยอะ ไปวัดกับปืนพวก อาร์คพวก OA พวก T77 เอาง่ายๆไปวัดกับปืนหลักๆปืนเมตาไม่ไหวหรอก สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าถือมีดกันมาแบบนี้ดิครับหุย โดน <laughs> แบบหุยสองอย่างเลยกูหุยทั้งอะไรวะหุยทั้ง headgear เด้งแล้วก็หุยทั้งมีดเลยตอนนี้ <laughs> เฮ้ย headgear เด้งอ่ะไม่งั้นนี่คือได้อ่ะ โอ้โหเรียบร้อย ไอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่ถือมีดเอ้ยไม่ทำไมไม่ถือปืนมายิงผมมาทำไมต้องถือมีดอ่ะ เดี๋ยวฟันสวนคืนก็ร้องอีกอ่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก แล้วตีจัดอะกูอะ <laughs> เฮ้ยอะไรฮะตาควงซองอะไร <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรลงลินเลียอะไรเฮ้ย เฮ้ย โอ้ตายแล้ว โอ้โห เลียหุ้งเลียหอยมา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 เด้อเด้อเด้อเฮ้ยเล่นมีดดิโอ้โห เสียดายว่ะแม่งโหนึกว่าจะแน่ไปไหนแล้ววะ โหนึกว่าจะแน่ จบนี่แน่ มาใกล้ตัวเราเลย หัวกูลายต่อไปปะเนี่ย โอ้โหคนดูทำไมผมโดนลุมมาเพื่อนเราอยู่ไหนหมดอ่ะเพื่อนช่วยเราหน่อยดิ ฝั่งนู้นแม่งเยอะเกินอ่ะ โอ้เรียบร้อย โอ้เหลาเลยอ่ะอยากเหลาอุ้ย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 ลั่นเกินลั่นเกินลั่นเกิน อุ้ยลั่นเกินลั่นเกิน โอ้โหเรียบร้อย โอ้พี่จากไหนเนี่ย ทำไมตัวที่ผมเล็งทำไมพี่ต้องมาเสริมด้วยกันตลอดเลย ปัง ไม่มีนะไม่มีครับเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย โย เฮ้ยโอ้โห ไม่ใจเลยว่ะ เขาไม่ใจเลยอ่ะ ไม่ใจเลยว่ะ เขากลัวด่าผมนะครับอันนี้ผมเข้าใจเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันนั่นแน่ นั่นแน่สะกิดเลือดกู ถ้าใส่ฉายามาดีๆมันจะยิงดีปะวะระยะนี้ เรียบร้อยหลับไปดิหลับด้วย MP7 ของผมมาครับ หลับด้วย MP7 ของผมมาครับ เรียบร้อยครับผม ใครโดนเก็บว่าทีมเราโอ้โห โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โหฝั่งหนูยศดาวนั่นเลยนะมารอบนี้นะครับ ผมมาด้วยพร้อมกับตัวไอดอลฉายาลืมเปลี่ยนเลยแต่ไม่ต้องเปลี่ยนแม่งหรอกฉายาผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องหรอกว่ะ หน้ากากเด้งหน้ากากเด้งเรียบร้อยมา มันจะพลิ้วขึ้นเว้ย มันจะต้องพลิ้วขึ้นแน่นอนเพราะตัวเราวิ่งไวขึ้นนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยอะติ้วเอ้ยเห็นป่ะผมบอกแล้ว <laughs> ผมบอกแล้วเฮ้ยเอาดีเชี่ยอย่างก็โป โอ้ยเอาว่ะ ผมบอกแล้วก็ดูเอ้ยดูดิเฮ้ยฮองเกนเตอร์ปะเนี่ย เฮ้ยสงสัยเลยฮองเกนเตอร์ปะ อุ้ยดู เอาเรื่องนะทำไปเล่นไปนะครับเอาเรื่องนะโอเคคนไหลเข้ามาเรื่อยๆดีสวย นี่ เอาดาบ lightsaber มาด้วยเดี๋ยวรอบนี้กันโดนเหลา เฮ้ยสุนยังไม่หมดปะนี่ มันก็ยังไม่หมดหรอกแต่มันไม่ชัวร์ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ นึกว่า คนนี้แตกไปแล้วโคตรปั้นเลย เนี่ย โอ้โหเป็นขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยฉายาผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะยังใช้ฉายาแบบยังใช้ฉายาเดิมเลย ไม่โดนหัวแป๊บนึงไม่โดนหัวได้หรอวะ โอ้โหไม่โดนหัววะ <laughs> เชี่ยโคตรลั่นเลยอ่ะหัวลั่นจัดอ่ะ เนี่ยดูดิอ่ะโนโคบนะครับ ไม่ต้องเข้าสโคบอ่ะจริงคือแม่งโอ้โหสุดยอดอ่ะ <laughs> ก็ขอให้เป็นยิงได้แบบนี้ทุกตาเถอะใครโยนเลือดมาเอ่ยขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ สวยเฮ้ยมีปะ ดู สุดยอด ขอให้มันได้แบบนี้ตลอดนะครับจริงๆ เรียบร้อยแต่ กูรู้งี้กูเล่นตัวไอดอลตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนนะไอ้วิกที่ผมใส่มันเสริมอะไรปะผมใส่มามั่วๆเนี่ยผมเน้นแค่มันวิ่งไวเฉยๆอะ โอ้โหกูโดนจากไหนเอ่ย ตำนานก็ยังเป็นตำนานอยู่ดีนะคนดู MP7 ของเรา โอ้ยเลือดเหลือ23โอ้ย ยังโอ้โห จบเลย เครื่องเริ่มไม่เฟซแล้วแต่ทีมดีด้วยแหละเราก็เลยได้ยิงอย่างนี้นะครับ อุ้ยสโคปหน่อยเหอะกู แม่แบบนี้ก็ยังจะเอา เอ้าเรียบร้อยเอ้าผมนึกว่าเกมยังไม่จบกูไปกด spacebar เฉย โคตรมัน <laughs> แล้วนึงเดี๋ยวขอดูก่อนว่าใส่วิกอะไรทำไมมันลั่นหัว พลังโจมตีป้องกันทะลุเกราะความเร็วเคลื่อนที่โอเค เนาะ โอ้โหแตกบ่อยมากนะครับผิดกับตาแรกเลยคือตาแรกแบบ ไม่โคตรน่ารำคาญอะตาแรกอะเดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งแล้วก็ไปเล่นดาบระเบิดปิดท้ายนะครับโอเค ก็ จะได้ไม่ต้องมีแต่ deathmatch อย่างเดียวเนาะ <laughs> แต่กูก็เล่นแต่ deathmatch คือผมเป็นคนที่ถนัด deathmatch ไงคนดูคนที่เข้ามาดู ใหม่ก็อาจจะงงว่าแบบทำไม deathmatch บ่อยจังอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ผมถนัดแต่ deathmatch นี่ จริงๆ ไปดูคลิปที่ผมเล่นดาบระเบิดได้กูนี่ตายโง่มาก โอ้ยเดี๋ยวปั๊บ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 จับวัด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 วู้ฮู้วู้ ฮู้ เฮ้ย ชบเอ้ยจับเอ้ยเอ้าเดี๋ยวไม่ฟันไม่โดนเหรอ เมื่อกี้ฟันไม่โดนเหรอเมื่อกี้มันแบบประมาณว่าแบบหลบดิจิตอลเลยอะ ศูนย์ศูนย์ เหลาไม่เลิกเหลาไม่เลิกใช่ป่ะ3 ดาวนี่นายเหลาไม่เลิกนี่นายเปิดเราก่อนนะเว้ย <laughs> นายเปิดเราก่อนนะเว้ย โอ้ยเนี่ยเรียบร้อย ผมว่ามันเป็นเพราะว่าผมไม่นี่จริงๆว่ะมันคงเป็นเพราะทีมอ่ะ จบเลยไหมเมื่อกูไม่ลั่นแล้วเนี่ย เฮ้ยผิวผิวเนี่ยผิวผิว สวยครับทำดี วิกกูเด้งเลย โอ้โหแตกมา เห็นชอบเล่นจังเลยมีดอ่ะเห็นชอบเล่นจังเลย เดี๋ยวเราเล่นให้โอ้โหเรามีดาบ lightsaber ทั้งทีของมันโกงอ่ะเนาะ เอาว่าไงเอาว่าไงเอาคิดแยกคู่ก็ล้มคิดแยกคู่ก็ล้ม เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนี่มา MP7 บ้าง MP7 บ้าง ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยได้ยิงแล้วนะจริง โอ้โหดูดิครับก็ยังได้อยู่เนาะ ก็ยังได้อยู่เนาะไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ตอนนี้โดนสองทางเลย เฮ้ยออกมาก่อนอย่าเพิ่ง <laughs> MP7 ของเรายังไปได้ต่อนะครับ MP7 ยังไหล เอา เอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ยได้อยู่นะ MP7 กูยังมาอยู่ เอา พี่เบเขียว หัวทิ่มเลยนะครับเมื่อกี้แหม มาดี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  เฮ้ยโอ้โหไม่ตายว่ะเดี๋ยวคุณไปเติมเลือดใหม่ที่ฐานเลยนะเว้ย นี่นี่นี่ไปคู่ดิ ไปคู่ดิ ไปคู่ดิ เฮ้ยคนเนี้ยโหดจังเลยนะเราอ่ะ โหดจังเลยนะครับโหดจังเลยนะครับ <laughs> โหแต่สกอร์เรามาดีนะเว้ย เหลาเลย เหลาเลย หัวทีมนะครับหัวทีมนะครับ เรียบร้อยนะครับขอเหล่านะครับพอดีดาบมันหิวเลือดนะครับ <laughs> กูโดนปิดท้าย โอ้ย ไหนก็ดูสกอร์หน่อยสิ โหแต่คือผมนี่ยิงไป33ตัวนะครับโอ้โหดู MP7 ผมมันยังลั่นอยู่นะเว้ย โอ้แต่เราอยากเปลี่ยนด่านแล้วอ่ะเปลี่ยนดาบระเบิด ขอดาวระเบิดสักรอบนะขอเป็นดาวเทา นะขอเป็นดาวเทาหน่อย ไปครับไปครับ วิ่งมาอย่างว่องไว เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ เฮ้ยโอ้ไม่ระวังถังเลยหนึ่งดาว นายก็รู้ว่ามันอันตรายอ่ะ ไปครับไปครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวแล้วมาปั๊มอะไรตรงนี้ถามก่อน ไหนอะทำไมเราไม่เห็นเลย อ๋อ ไปไหนแล้วก้มอยู่ เรียบร้อยครับผม Headshot นะ you know นี่ครับ Headshot นะ you know เข้าใจป่ะ วิกกระเจิงครับบอกเลยวิกกระเจิง นะครับวิกกระเจิง แล้วผมเอาธนูเอาของเกียร์มานี่คือยังไงเนี่ย <laughs> แต่กูเป็นหัวห้องด้วยถ้าเกิดกูเล่นได้เว้ยไป กูเป็นหัวห้องนะเว้ย ไปเดี๋ยว รับไปเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย ปั๊มเรื่องก่อน ไปเลยเพื่อนไป เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว สวยวาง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  ต้องเป็นผมจริงนะ ไม่มีใครจ้องจะวางเลยนะ
Bomb has been planted.
สเต็ปดีนะครับ โอ้ ดีนะเลือดอย่างเยอะถ้าเลือดน้อยนี่เสร็จแน่สเต็ปดีด้วยนะครับ3ดาวฝั่งตรงข้าม นะครับพี่ก็ใจเย็นกับผมหน่อยละกัน เฮ้ยเดี๋ยวมา เอ้าไม่ใช่เพื่อนกูเอาแล้วกูยังว่าจะโอเคโอ้อย่าลงอย่าลง อย่าลงอย่าลงเจเจ โอ้กูโยนยาเลยกูนะเมื่อกี้ นี่ยิงตูดแม่งเลยนะครับยิงตูดแม่งเลย วางแล้วนะ เรียบร้อย
Bomb has been planted.
เฮ้ยเสร็จนะเนี่ยคุณดูตานี้ แมว อย่าเล่นของเกณฑ์เรามีสปิริตพอ
Triple kill.
เหลือกี่ตัวตัวเดียว ว่าอ้อมไปแล้วล่ะ น่าจะไปทางเพื่อนเรานะครับ เฮ้ยยังกลับมาเหรอ
Chain killer.
เขากลับมาเหรอเขากลับมาใช่ไหม ฟังเสียงไม่ผิดเนาะเห็นตอนแรกวิ่งไป เห็นตอนแรกเหมือนจะอ้อมอ่ะเหมือนจะอ้อมเหมือนจะอ้อมมา เดี๋ยวดูก่อน ใครมันจะมาวิ่งยัดกูอีกปะเนี่ย ดูดิไม่มีใครอยู่กับเราเลยอ่ะ ไม่มีใครอยู่กับเราเลยอ่ะผมก็เหงาเป็นนะ <laughs> เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนจริงๆกันนะ มาอยู่กับเราหน่อยเพื่อนโอ้ เฮ้ยเพื่อนเราจริงอะ เรียบร้อยเพื่อนกูแตก ไปเราไปแตกตามเพื่อนกันดีกว่าคนดู เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยสวยว่ะ
Helmet protection.
วิกเด้ง
Bomb has been planted.
โอ้โหจบเลยแตก ยิงพี่กู เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
Bomb defused.
ใจเย็น ยิงพี่กูกูชอบไหม
Mission failed.
กูชอบอ่ะ มาถึงใครยิงพี่กูอ่ะ อารมณ์แบบว่ามึงฆ่าพี่กู น้องแกแค้นแทนอะไรอย่างเงี้ย
Headshot.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉยเลยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหลังกูอะ
Double kill.
หลังไม่มานะเสียวหลังวะ เสียวหลังเป็นพิเศษนะครับต้องระวังหลังให้ดี แล้วผมก็ลืมมาระเบิดมาเลยเนาะขอปาเล่นๆก่อนละกัน อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวเอาระเบิดธรรมดามานะครับ ไม่มีใครเล่นของเกียนก็อย่าไปเล่นของเกียนยัดก่อนเลย นะมันจะได้สนุกสนุก
Triple kill. Bomb has been planted.
โอ้โห MP7 ยัดตัว ดูดิแม่งตัวทั้งนั้นเลยนะครับแม่งตัวทั้งนั้นเลย
All right, let's move out.
ไป16-1ครับ MP7 กู <laughs> โคตรตึง นะครับตัวพอเปลี่ยนเป็นตัวไอดอลในชีวิตแม่งสดใสกันเยอะ
Headshot.
แล้วกูก็ลืมเปลี่ยนระเบิดอีกแล้ว ดูดิ MP7 ผมมันลั่นขนาดไหนอะคนดู
Chain headshot.
เชี่ยโคตรโกงอ่ะเอาจริงๆอ่ะ ใครโดน MP7 ไปนี่กูบอกเลยกรีดทุกตัว
Has been planted.
จริงกรีดหมดอ่ะ โอ้ เฮ้ยไม่นะเฮ้ยชับฟับอัพอัพย่อย่อย่อ
Triple kill. Chain killer.
เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวครับ เรียบร้อยจบเกมเลยเพื่อน เหลือคนเดียวแล้ว เฮ้ยจะไปไหนโอ้โหกลางอากาศอย่างยิงแตกกะกิ๊ดเอ้า
Red team win.
เชี่ยมันขนาดนี้เหรอ MP7 โอ้โหนี่ขนาดไม่ใช่ตัวเลคาโม่ นะครับนี่ขนาดไม่ใช่ตัวเลคาโม่อะแค่นี้ก่อนละกันนะพอแล้วนะผมก็นะนี่คือขนาดไม่ได้ใส่ฉายาอะดูนี่คือฉายาที่ผมเล่น นี่คือผมไม่ได้ใส่ฉายาคุมใส่ฉายาลั่นนะครับ สุดอะแม่งโคตรสุดอะนะครับ <laughs> คือปืนมัน MP7 อะเนาะ แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm